สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องลองทำดูอร่อยดีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีเมนูมาลองทำนะครับนั่นก็คือไก่หมกสมุนไพรนะครับ มาดูวัตถุดิบส่วนประกอบต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมจะใช้เป็นเนื้อไก่ครับเป็นไก่บ้านนะครับสั่งแม่ค้าให้สับเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับซึ่ง ตามตลาดก็สามารถสั่งแม่ค้าสับให้ได้นะครับตามที่ใจต้องการนะครับ จะมีเนื้อไก่แล้วก็จะมีเครื่องในไก่ด้วยนะครับ พวกกึ๋นนะครับแล้วก็ นี่จะเป็นพวงไข่นะครับหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ หรือใครสะดวกอาจจะมาสับเองก็ได้นะครับแต่สะดวกตามความชอบนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ตับนะครับผมแยกไว้ต่างหากนะครับแล้วก็ไข่อ่อนนะครับ เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ส่วนของเครื่องสมุนไพรเขาก็จะประกอบด้วยข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงกระเทียม เม็ดพริกไทย พริกแห้งพริกสดจินดา แล้วก็ใบกะเพรา ส่วนของเครื่องปรุงก็ประกอบไปด้วย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส ผงนัว หรือชูรสนั่นเองครับน้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำปลาร้า ชูรสใครไม่ทานก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ใครทานก็ไม่ว่ากันครับก็ใส่ไปตามความชอบนะครับ เดี๋ยวทำการโขลกเครื่องสมุนไพรนะครับ พริกไทยก็โขลกไปเลยครับเครื่องสมุนไพรที่เราเตรียมไว้ก็โขลกรวมกันไปเลยนะครับ ให้ละเอียดหรือใครแบบอยากได้แบบหยาบๆก็ โขลกตามความชอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าครับข่าอ่อนข่าแก่ก็ผสมด้วยกันเลยครับ ก็ตามด้วยตะไคร้ พริกแห้ง พริกสดจินดา หอมแดง กระเทียม เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับใครชอบละเอียดมากละเอียดน้อยหยาบมากหยาบน้อยก็โขลกตามความชอบเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราทำการ เอาไก่ ไปหมักกับเครื่องปรุงนะครับแล้วก็ เครื่องสมุนไพรที่เราโขลกไว้นะครับ ใส่ไปเลยครับซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส นี่ก็จะเป็นผงนัวหรือชูรสเองครับแล้วน้ำตาลทราย ก็เกลือป่นนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าผมจะใส่ประมาณสัก5ช้อนนะครับ เราปรุงไว้รสชาติอ่อนๆก่อนนะครับ ขาดเหลืออะไรก็เติมทีหลังก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราใส่เยอะไปเดี๋ยวรสชาติมันจะ เลยเถิดนะครับอาจจะเค็มเกินไปนะครับ จากนั้นก็ทำการใส่เครื่องสมุนไพรที่เราโขลกไว้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็ทำการใส่น้ำครับจากก้นครกนะครับประมาณ2ทัพพีนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วทำการหมักทิ้งไว้ประมาณสัก20 นาทีนะครับค่อยเอาไปหมกนะครับใส่หม้อหมกนะครับ โอเคตักใส่หม้อเลยครับ โอ้รู้สึกว่าหม้อเราจะเล็กไปหน่อยนะครับ โอเคทำการตั้งไฟและปิดฝาไว้ครับให้มันเดือดนะครับ โอเคทำการคนๆหน่อยนะครับ ทำการใส่ไข่อ่อนนะครับกับตับนะครับแล้วก็ ปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับให้ ไข่อ่อนกับตับมันเซ็ตตัวหรือสุกมานิดนึงนะครับ จากนั้นเลยผมจะทำการ เปลี่ยนกระทะนะครับเปลี่ยนหม้อครับใส่ในกระทะดีกว่าได้กว้างๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนกระทะดีกว่าครับเปลี่ยนหม้อดีกว่าใส่ในกระทะเลย นี่ครับ ทำการปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสัก15 นาทีนะครับ ให้น้ำมันงวดลงนิดนึงนะครับนี่โอเคก็ประมาณนี้ครับ ทำการลองชิมดูก่อนนะรสชาติเป็นไงมั่งครับว่าโอเคหรือยัง โอเคครับรสชาติพอดีเลยครับ เดี๋ยวทำการใส่ ใบมะกรูดแล้วก็ใบกระเพรานะครับ ก็ทำการคลุกเคล้าให้ใบกระเพรามันสลบนะครับก็ถ้าทุกคนแบบว่าไม่อยากให้แห้งมากก็ประมาณนี้ก็ได้เลยนะครับ คลุกให้ใบกระเพรามันสลบก็สามารถทานได้เลยครับตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยแต่ว่าผม จะทำการหมกต่อนะครับ ตั้งไฟต่อครับปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้น้ำมันงวดกว่านี้ครับแล้วให้มันแห้งไปเลยครับ ผมแบบว่าเอาแบบแห้งๆนะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จครับก็เบ็ดเสร็จก็ใช้เวลา ในการหมกก็ประมาณ 25 นาทีนะครับเพราะว่าไก่นี่ก็ไม่ได้เหนียวอะไรมากมายนะครับเป็นไก่อ่อนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับไก่หมกสมุนไพรแบบแห้งๆนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ พร้อมตักใส่จานเสิร์ฟครับ ก็ทุกคนสามารถนำไปทำตามครับหรือดัดแปลงจากผมก็ได้นะครับ เปลี่ยนจากไก่เป็นหมูเป็นขาหมูเป็นซี่โครงหมูอะไรก็ได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องตาม ผมทุกอย่างครับก็ผมก็ทำเป็นแค่แนวทางนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำอาหารซึ่งกันและกันก็เท่านั้นเองนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ หากท่านใดที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับ พร้อมทั้งกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการติดตาม ของคลิปช่องลองทำดูอร่อยดีนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ